อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมนอฟันอาเวโดนะครับ
สวัสดีครับผม Hello, my name is Samantha Sanjay. 大家好，我叫อันนันวาจิครับ
อ่า
พวกเรา Detective of Science วันนี้เรามาทำการทดลอง3การทดลองนะครับผม
โอเค
1
ลาวาแลมป์นะครับของผมเองนอฟันนะฮะ
2ของผมครับผมไข่ลงขวดครับผม
สาม
3ทำไมลูกโป่งไม่แตกนะครับ เมื่อโดนไฟนะครับ
โอเคเรามาพบกันเลยนะครับ
เออ
นี่นะครับการทดลองก็คือนี่ก็คือลาวาแลมป์นะครับ
อ๋อ
อุปกรณ์ก็มีสีผสมอาหารนะครับเอาสีตามใจชอบเลยครับชอบสีอะไรไอ้นี่ก็คือยาเม็ดฟู
ครับ
ส่วนไอ้นี่คือ แก้วเปล่านะครับแก้วสีใสเพื่อจะให้คนข้างนอกได้เห็นนะฮะแล้วก็ไอ้นี้จะเป็นน้ำเปล่าไอ้นี้จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ
บอก แล้วจะทำยังไงอะครับ
ก็คือวิธีการทดลองนะครับเราต้องใส่น้ำเปล่าประมาณนึงนะครับในแก้วนี้นะฮะ
อ๋อ แล้วทำไงต่อล่ะ
ประมาณนึงโอเค
เยอะไปเยอะไป
จากนั้นนะครับก็เท
ขอทำได้ไหม
น้ำมัน ก็ได้สิอยากทำหรอ
อยากทำครับ
ทำเลยไอ้นี้นะครับใส่ประมาณเกือบเต็มขวด
ครับผม
ก็พอได้แล้วครับพอได้แล้ว
ครับผม
รอให้มันเกิดการแยกตัวอย่างชัดเจนก่อนนะ จากนั้นเราก็ใส่สีผสมอาหารที่เราชอบลงไปเลยนะครับ
สีเขียวสีเขียว
อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับที่ผมใส่ลงไปใส่ไปก็พอประมาณนึงนะฮะ
ครับผม
โอเค รอให้สีผสมอาหารตกลงไปยัง ก้นขวดก่อนนะครับ มันจะเป็นประมาณแบบนี้ฮะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ยาเม็ดฟูลงไปนะฮะ ช้าๆนะครับสังเกตการดูดีๆนะครับ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยสวยจริงๆเลยนะฮะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เพราะอะไรกันนะครับก็คือเป็นเพราะยาเม็ดฟู่ที่เกิดการละลายน้ำแล้วทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเห็นเป็นฟองอากาศ ที่ทำให้น้ำผสมกับสีผสมอาหารจากด้านล่างก้นขวดลอยตัวเป็นหยดสีขึ้นไปด้านบน จนเมื่อลอยไปถึงผิวด้านบนสุด ฟองอากาศก็จะแตกออก หยดน้ำสีก็จะตกลงข้างล่าง ด้วยความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำมัน เราจึงเห็นว่าของเหลวสีสวยในขวดมีการเคลื่อนที่ไปมาจนกระทั่งหมดปฏิกิริยาของยาเม็ดฟู่นั่นเองนะครับ
การเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของการทดลองนี้นะครับ ในชีวิตประจำวันที่เราพบบ่อยก็น่าจะเป็นการที่เวลาน้ำมันแยกตัวกับน้ำก็อย่างเช่นบ่อแดกไขมัน หรืออาจจะเป็นน้ำมันปิโตรเลียมที่เกิดการรั่วไหลออกจากท่อปิโตรเลียมนะครับ น้ำมันที่รั่วไหลออกมาก็จะลอยไปอยู่
โอเค นี่ก็จบการทดลองของผมไปแล้วนะครับ
บนผิวน้ำ
เดี๋ยวคนต่อไปจะมีอะไรมาเสนอหรือเปล่าครับ
ผมก็มีของผมนะครับ คือการนำไข่ลงขวดครับผม
โอเค แล้วเรามาติดตามกันชมเลย
ติดตามตอนต่อไปนะครับผม
โอ้โห
เรามาต่อกันที่การแสดงครั้งที่สองแล้วนะครับผม ผมจะทำ ไข่ลงขวดนะครับผม ก็คือเรามีอุปกรณ์อย่างนี้ครับ ไข่ ขวดครับ ไฟแช็กครับ กระดาษครับ การทดลองนี้ต้องมีผู้ปกครอง อยู่ใกล้ๆนะครับผม เพราะว่ามันต้องใช้ไฟครับ อันตรายเดี๋ยวก่อนจะใส่ยังไง
เดี๋ยวครับอันนี้ มันจะใส่ทางไหนครับตรงนี้
วิธีการเป็นอย่างนี้ครับ
ไข่ไหนครับ
<laughs> วิธีการครับ จุดไฟครับผม
นะฮะ
ตั้งแล้วผม
สังเกตดูนะครับ
สังเกตนะครับผม มันจะเริ่มค่อยๆลงนะผม
มันจะลงหรือเปล่าครับเนี่ย
มันก็ลงอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็เริ่มเยอะอยู่นะผมจะบอกครับเพราะอะไรมันถึงลงไปครับ เมื่อเราเผากระดาษครับ แล้วหย่อนลงไป แล้วทำให้อากาศภายในขวดนะครับผม มันขยายออกแล้วมันจะแบบแล้วมันก็จะออกจากขวดครับทำให้ความดันภายในขวดนะครับ น้อยลง แล้วความดันภายนอกขวดนะครับ เขาจะดันไข่ลงไปยังใต้ขวดครับผม
การเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของการทดลองนี้นะครับ
ครับ
สามารถนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของความดันที่แตกต่าง ไปใช้ในการทำห้องสะอาดเพื่อผลิตชิปคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โดยทำให้ความดันในห้องสูงกว่าความดันข้างนอก ทำให้ฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกไม่สามารถเข้าไปอยู่ในห้องได้นะครับ
ก็ยังไม่หายเบื่ออาจารย์มีอะไรจะโชว์หรือเปล่าครับ
อันนั้นมีอะไรไหมเอ่ย
โอเค
เดี๋ยวคอยดูครับการทดลองที่3นะครับ
โอเค
ไปกันเลย
ต่อไปนะครับเรามาเริ่มการทดลองที่3เลยนะครับ ครับ การทดลองที่3ก็คือเราจะทำยังไงให้ลูกโป่งไม่แตกเมื่อโดนไฟ
ว้าวเฮ้ยทำไงครับ
ทำยังไงอะครับ
รู้ไหมครับรู้ไหม
เพราะว่าปกติถ้าเกิดโดนไฟลูกโป่งก็แตกแล้วนะครับ
มันไหม้ใช่ไหมอ่ะ
มันน่าจะไหม้แล้วก็เป๊ะ
น่า สรุปว่ารู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ผมก็ไม่รู้
เรามาดูวัสดุอุปกรณ์เลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มีน้ำเปล่านะครับ
น้ำเทล่าเหรอ
ครับ แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็เทียน เทียนนี้จะมี ขนาดเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วก็ลูกโป่งนะครับ
สีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ
ต่อไปเรามาเริ่มการทดลองเลยนะครับ เอานะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือเป่าลูกโป่งนะครับ แล้วก็เราก็มาจุดไฟที่เทียนเลยนะครับ
เราจะใช้ทีละลูกโป่งนะครับ ลองลูกโป่งสีส้มก่อนเลยนะฮะ
ลองเลยครับ พี่เม้นทำเลยครับ
อันตรายจริงๆนะฮะ
ทำไม so excited
ไม่ทำไมลูกโป่งแตกอ่ะ
ไม่รู้สิครับ
ลองอีกลูกหนึ่ง
ไหนชื่อบอกว่าลูกโป่งไม่แตก
ลองอีกลูกหนึ่งก็ได้
แต่ลูกหนึ่ง
ผมจะลงมนต์ก่อนนะครับ
พี่นาวทำเลยครับ
เอาเลยนะครับ
ครับ
เอาขอประมาณ5วินะครับ5วิก็อยู่ได้นะฮะ
1
1 2 3 4 5 โอ้โห
2 3 4 5 โอ้
มันไม่โดนไฟอ่ะไม่เป็นไรนะครับยังไงก็5วิผ่านไปได้เช่นเลย
นี่นะครับเพราะอะไรที่ลูกโป่งอันแรกถึงแตกนะครับก็คือลูกโป่งอันแรกนั้น
เราไม่ได้ใส่น้ำ
มัน ถูกต้องครับ
ก็ขอเป็นหลักการหน่อยนะครับ
มัน โดนไฟแล้วมันก็จะแตกนะครับส่วนที่สองลูกโป่งของพี่เนานะครับ
เพราะลงมนต์เอ้ยไม่ใช่
เพราะลงมนต์เพราะด้านในเราจะใส่น้ำนะครับน้ำจะช่วยแผ่ความร้อนให้มันแตกช้าลงนะครับ
การเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของการทดลองนี้นะครับ ก็อย่างเช่นการระบายความร้อนในรถยนต์ ซึ่งในรถยนต์จะมีหม้อน้ำไว้เพื่อช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องยนต์ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องการส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศ ซึ่งเขาจะใช้ไนโตรเจนเหลวในการถ่ายเทความร้อนนะครับ
สนใจ
ถ้าเกิดกลุ่มของพวกผมติดใน 20 ทีมน่าจะดีนะครับ แล้วกลุ่มของพวกผมก็จะมีการทดลองที่ Amazing
กว่านี้
ที่ตื่นตาตื่นใจให้ ทุกคนได้ดูอีกนะครับ
แล้วก็ของทุกอย่างจะถูกอัปเกรดนะครับผม
จากเทียนขนาดเล็กนี้ก็จะกลายเป็นขนาดใหญ่
รอดู นะ เอาแบบแถมเรียนภาษา
แล้วก็ ในถ้าเกิดพวกเราเข้ารอบได้นะเราก็จะไปโชว์ทางด้านภาษาอีกก็จะมีภาษาอังกฤษ
มีภา ภาษาจีน
ภาษาจีนนะ
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษกันได้ไหมครับ
ก็ วันก็แค่นี้ครับ
อ่า
ก็
สุดท้ายนี้กลุ่มกับผมก็
จบแล้วหมดแล้ว
จ
อ่า จบ
บการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ
วัสลาม
เสียเสีย
อ่า
Thank you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ